ทำทุกวันไม่ได้พักเลยค่ะ เดือนหนึ่ง ก็6 หลักนะ บางทีก็ไปหาลูกค้า หรือบางครั้งลูกค้าก็มาหาเราบ้าง แต่เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะก็ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ ทุกคนอยู่กับ Mint Million ค่ะ คลิปนี้นะคะทำไมถึงเปิดตัวมาด้วยการทำงานกลางคืน เพราะว่าคลิปนี้ค่ะ เรามาตกแต่งห้างกันตอนกลางคืนค่ะ ในงานของการทำ พื้นที่ตกแต่งในห้างเนี่ยมักจะให้เข้างานตอนกลางคืนค่ะ ก็เข้างานตอน4 ทุ่มแล้วก็ไปเลิกอีกทีตอนตี 5นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเห็นเลยว่าข้างหลังเนี่ยเป็นการทำ retail shop ก็คือร้านทำเล็บร้านแต่งเล็บเล็กๆค่ะ ก็จะดีไซน์เนี่ยเป็นดีไซน์ออกแนวหวานแต่ว่า luxury ค่ะ อย่างที่เห็นข้างหลังนี้เลย สำหรับร้านทำเล็บนี้นะคะ ก็ผลิตชิ้นงานมาแล้วนะคะ 7 วันที่โรงงานที่เห็นทั้งหมดเนี่ยค่ะ คือเข้าติดตั้งหน้างานเพียง 1 วันเท่านั้นเอง 1 วันเนี้ยค่ะ ชิ้นงานต่างๆค่ะ ถูกติดตั้งเข้าที่ แล้วตอนนี้เป็นการเก็บรายละเอียด เก็บขอบเก็บสีระหว่างที่ขนส่งหากมีรอยถลอกต่างๆนะคะ เราก็จะมาเก็บงานกันค่ะสำหรับแผนเวลาการทำงานนะคะ คิดว่าใช้เวลาในหน้างานเนี่ยค่ะไม่เกิน 7 วันก็จะแล้วเสร็จค่ะสำหรับร้านนี้ก็จะมีการตกแต่งผนังอย่างที่เห็นนะคะ ผนังด้านข้าง แล้วก็มีการปูกระเบื้องยาง มีการทำฝ้า drop นะคะสำหรับพื้นที่ในห้างเนี่ยไม่ว่าเราจะออกแบบยังไงมานะคะ มันจะมีสัญญาเช่าระหว่างห้างกับลูกค้า ถ้าเมื่อไหร่ที่หมดสัญญาเช่านะคะ ลูกค้าก็จะต้องทำพื้นที่เนี่ยให้กลับเป็นเหมือนเดิม คือรื้อ built-in ทั้งหมดเนี่ยออก แล้วก็ทำพื้นที่กลับคืนเป็นเหมือนเดิมสำหรับใครนะคะที่อยากเปิดร้านทำเล็บร้านเสื้อผ้าร้านอะไรต่างๆที่อยู่ในห้างนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาปร ษาอยากจะมีร้านสวยๆแบบนี้นะคะ ก็ปรึกษา Mint Million ได้ ยินดีเป็นที่ปรึกษาให้ทุกคนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Mint Million Channel ทั้งช่องทาง Facebook และ YouTube ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ เป็นไงล่ะ บอกแล้วว่าทำงานกลางคืนจริงๆนะ อย่าลืมมากดติดตาม Mint Million Channel ด้วยล่ะ